นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฐานที่ทหารเขมรแวะขึ้นมาทักทายทหารไทยเป็นมารยาทในยามเช้าตามปกติดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรแต่ทหารไทยกล่าวว่าที่จริงแล้วขึ้นมาสอดแนมนั่นเองหรือจับตามองถ้าเห็นอีกฝ่ายมีการเคลื่อนไหวทหารเขมรก็จะมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่บ่อยครั้งทำทีขึ้นมาถามไถ่หรือพูดภาษาบ้านๆก็คือจุดจุดจุด อยากรู้อยากเห็นนั่นเองนอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมแบบวางอำนาจไม่ให้ทหารไทยตั้งฐานจุดนั้นบ้างจุดนี้บ้างแต่ตัวเองตั้งได้นั่นเองแต่ลืมไปว่านี่เป็นทหารพื้นที่ของไทยไทยจะตั้งที่ไหนก็ได้นั่นเองแม่บางครั้งการดีเกินไปก็จะเป็นผลเสียต่อเราจริงๆถ้าเป็นฝั่งลาวหรือเวียดนามนี่โอ้โหโดนแล้วนะเนี่ยไม่งั้นเขมรคงไม่แวะมาหาทางไทยแน่นอนในเมื่อคุยกันดีๆแล้วไม่ชอบใช่ไหมเขมรอยากให้ใช้มาตรการแบบนั้นใช่ไหมเขมรอืมไม่ไหวเลยนะเราเนี่ยดังคำท่านรองแม่ทัพภาคที่สองกล่าวไว้เป็นเด็กที่เพิ่งจะแตกเนื้อหนุ่มบอกเก่าก็ดื้อด้านไม่ต้องมีข้อตกลงใดๆดีไหมเอาให้เละก่อนโตดีไหมล่ะเขมร แม่